สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกัน ในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคผิวหนังของเราท่านผู้ชม วันนี้โจก็จะมีสมุนไพรดีๆ มาบอกเกี่ยวกับนะครับ ที่ชื่อว่าผักแพว ผักแพวจริง ๆ แล้วนะครับ เรากินกับลาบกับก้อยนี่แหละท่านผู้ชม ชาวอีสานนี่รู้จักกันดีนะครับ ซึ่งเขามีกลิ่นที่เฉพาะตัว แต่ท่านหาทราบหรือไม่ว่านะครับ มาบำบัดเกี่ยวกับโรคผิวหนังของเราไม่ว่าจะเป็นนะครับ ในร่มผ้าเชื้อรานะครับ เป็นโรคทางผิวหนัง และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือกากเกลื้อนที่เรารู้จักกันดีนะครับเรื้อนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมก็คือเป็นตุ่มนะครับ เป็นโรคผิวหนังที่เป็นตุ่มพองผดผื่นคันขึ้นมา เราจะใช้สมุนไพรผักแพรวในการที่จะมีวิธีการทำอย่างไร ติดตามไปชมเลยครับ วิธีการกินการใช้นะท่านผู้ชม เราก็จะมาทำและก็รู้วิธีการใช้กันก็คือ เราจะใช้ผักแพรวสดๆก็คือใช้ทั้งต้นเลยนะครับ ประมาณพอสมควรท่านผู้ชมอาจจะประมาณสักนิดหนึ่งนะครับ หรืออาจจะประมาณ สักกำหนึ่งก็ได้แล้วแต่นะพื้นที่ที่เราเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเราเป็นโรคผิวหนังนะครับ เป็นเชื้อราก็เกิดจากร่มผ้านะครับ คือเกิดจากอากาศต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื้นนะครับ ใส่เสื้อผ้าเปียกๆทำให้เกิดเป็นกลากเกลื้อนและก็เรื้อน เราจะใช้สมุนไพรผักแพรวในใบสดๆนะครับ แล้วก็ลำต้น มาตำนะครับ ให้ละเอียด ผสมกับเหล้านะครับ พอประมาณ และเอามาทาบริเวณที่เป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลากเกลื้อน เรื้อน โรคผิวหนังเม็ดผดผื่นคัน อาการนั้นก็จะหายไป เพียงทาวันเดียวถึง 2 วันเท่านั้นท่านผู้ชม 2-3 ครั้งเท่านั้นอาการก็จะทุเลาและก็หายไปในที่สุด โรคกากเกลื้อน เรื้อน และก็เชื้อราต่างๆในร่มผ้า แม้แต่นะครับ โรคผิวหนังเม็ดผดผื่นคัน อาการนั้นก็จะหายไปด้วยสมุนไพรผักแพรวไม่ใช่แค่กินกับลาบกับก้อยหรือน้ำพริกชะงัดนักแหล่เลยครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรผักแพรวผักแพรวไม่ใช่กินแค่กับลาบกับก้อยแล้วก็กับน้ำพริกท่านผู้ชมเป็นอะไรที่แซ่บสุดๆ แต่วันนี้นะครับในการบำบัดรักษาเกี่ยวกับโรคผิวหนังกลากเกลื้อน เรื้อนเม็ดผดผื่นคัน ได้อย่างชะงัดนักแหล่สิบอกให้เลยล่ะครับ